ไป แค่นั้นเองทีนี้เวลาดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ในขณะ เข้าไปจนถึงปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิเนี่ย ถ้ามันได้แค่ปีติอย่างเดียวแปลว่ายังไม่สงบ
ปีติอย่างเดียว
ต้องพัฒนาต่อ บางคนได้แค่ปีติก็หยุดแค่นั้นเนี่ย
ได้แค่ปีติ
ต้องดูลมนั่นแหละเป็นอุปกรณ์ในการที่จะเข้าถึงความสงบ เมื่อถึงปัสสัทธิแล้วก็ต้องไปต่อเข้าถึงสุขโสมนัสสุขโสมนัสเนี่ยละเอียดกว่าปัสสัทธินะ
สมนัสที่ละเอียด
เมื่อสุขโสมนัสเกิดขึ้นถึงจะเริ่มเข้าสู่สมาธิ
เริ่มเข้าสู่
ฉะนั้นเมื่อสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวหลอมรวม
ที่เป็นตัว
เขาเรียกว่าเป็นตัวธรรมสมาธิที่ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิ
ปีติปัสสัทธิสุข
เมื่อสมาธิตั้งมั่นก็ฝึกในการเข้าสมาธิตั้งอยู่ในสมาธิแล้วออกจากสมาธิให้ชำนาญ จนรู้สึกว่าสมาธิที่เราได้นั้นแข็งแรงและมั่นคงแล้ว จึงใช้สมาธิเป็นประทัดฐานต่อการเข้ามากำหนด กระแสชีวิตที่เป็นรูปนามขันธ์ห้าอีกทีหนึ่ง อันนี้มีกิจที่จะต้องทำอีกเยอะแปลว่า เหตุผลที่อยู่แค่ปีติแล้วยังไม่รีบออกมาพิจารณารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจางหายและคลายไปเพราะกำลังของสมาธิยังไม่แข็งแรงพอนิวรณ์ยังไม่สงบ ฉะนั้นต้องให้สมาธินั้นเข้าถึงความชำนาญจนสามารถที่จะเข้าเวลาไหนก็ได้ตั้งอยู่นานแค่ไหนก็ได้ออกเวลาไหนก็ได้ฝึกจนชำนาญจะเป็นวสีอ่ะชำนาญในการเข้าชำนาญในการตั้งอยู่ชำนาญในการออกเนี่ยเป็นต้นแล้วก็ชำนาญในการพิจารณา ดึงวิตกมาพิจารณาดึงวิจารมาพิจารณาดึงปีติสุขและก็เอกคตาเนี่ยต้องสามารถพิจารณา ว่าอ๋อไอตัวสภาวะของตัวสมาธิมันก็คือไอ้ห้าตัวนี่แหละที่มันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันถึงขจัดนิวรธรรมได้ ฉะนั้นตัวนิวรณธรรมตัว ตัวสมาธิมันกำจัดกามฉันทะปีติมันก็กำจัดพยาบาทเนี่ย วิจารก็กำจัดวิจิกิจฉาเนี่ย แล้วไอ้ตัววิตกก็กำจัดถีนมิทะเนี่ย เป็นต้นเนี่ยฉะนั้นไอ้ตัววิตกวิจารปีติสุขกำจัดพยาบาทเป็นต้นเนี่ยสุขแล้วก็เอกคตาเนี่ยเราสามารถเห็นสภาพธรรมห้าตัวเนี้ยจนชำนาญ อันนี้เขาเรียกว่าชำนาญในการเข้าชำนาญในการตั้งอยู่ชำนาญในการออกแล้วก็ชำนาญในการพิจารณาพิจารณาไว้ทีหลังนะ ให้เข้าให้ชำนาญตั้งอยู่ให้ชำนาญออกให้ชำนาญเข้าออกเข้าออกเข้าออกจนรู้สึกโยมนี่คล่องแคล่วแล้วอย่างเงี้ยใช้ได้ถ้ายังแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายแปลว่ามันเป็นสมาธิแค่งูแลบลิ้นอย่างยังไม่ค่อยได้ผล มันต้องสามารถเข้าได้ออกได้เข้าได้ออกได้จนชำนาญแล้วจึงมาพิจารณาทีหลังถ้าได้ปุ๊บไปพิจารณาปั๊บเดี๋ยวเสื่อมมันเสื่อมได้เร็วของพวกนี้นะหลักการมีแค่นี้แล้วต่อไปแต่นี้เมื่อชำนาญแล้วเดี๋ยวค่อยมาพิจารณา วิตกเป็นยังไงวิจารเป็นยังไงอ่ะธรรมชาติที่ยกจิตขึ้นสู่ปฏิภาคนิมิตธรรมชาติที่เคล้าคลึงปฏิภาคนิมิตเป็นวิจารธรรมชาติที่มีความปีติตื้นชื่นใจในปฏิภาคนิมิตธรรมชาติที่มีความดื่มด่ำในปฏิภาคนิมิตธรรมชาติที่มีความตั้งมั่นในปฏิภาคนิมิตเนี่ยมันจะเห็นเห็นเห็นสภาพองค์ฌานตัวเนี้ย นะเห็นเห็นชัดเจนแล้วเนี่ยนี่แปลว่าใช้ได้แล้วเข้าออกเข้าออกได้จนชำนาญพอชำนาญเบ็ดเสร็จเราก็จะรู้ว่าสภาวธรรมเหล่านี้มันคือสังขารธรรม ที่สุดจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เที่ยงมันเกิดจากเหตุปัจจัยยังไงเนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดเยอะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งพิจารณาถ้าพิจารณาตรงนี้ปั๊บหายว่า ก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ก็เรียกว่าไม่แข็งแกร่งนั่นต้องฝึกให้แข็งแกร่ง ถ้ายังแค่ปีติอยู่เนี่ยมันยังเป็นแค่ เบสิกพื้นฐานเบื้องต้นถ้าไปติดอยู่แล้วติดสุขตลอดชีวิตหรือติดติดปีติตลอดชีวิตไม่ดีและต้องพัฒนาต่อ เริ่มจะได้ดีแล้ว ที่เป็นไง เชิญ ยากไม่ยอม ไม่ยากนะ อามานึกในใจว่ายากสำหรับโยมนะเนี่ยยากไหม บางทีก็ยากก็อาตมาเหมือนกันนะ เนี่ยจะสื่อยังไงบางทีเอาเชิญ ฮะ ได้ได้
นมัสการพระอาจารย์นะครับ
โอ้เสียงเพราะอย่าง
ผมก็ สมถะครับเกิดสมถะด้วยการเดินจงกรมกับ นั่งสมาธินะครับแต่
เจริญพร
ครับ เดินจงกรมนั่งสมาธิตอนเช้าเดินจงกรมยี่สิบนาทีแล้วก็นั่งสมาธิยี่สิบนาที
อืม
ก่อนนอนก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ทีนี้ การการทำสมถะเนี่ยครับก็เพื่อกำจัดนิวรณ์ห้า
ไม่ผ่าน
ผมก็ พยายามที่จะไม่ง่วง พยายามที่จะไม่ฟุ้งพยายามมีสติ ทีนี้พอ แรกๆก็ฟุ้ง ต่อไปมันก็ง่วงแต่หลังมาเนี่ย ไม่ง่วงแล้วไม่ฟุ้งแล้วพอใจเริ่มรวม คือผมจะค่อนข้าง ตรงกันข้ามกับ ที่เมื่อสักครู่ครับ
ไม่ผ่าน
พอใจเริ่มรวมเนี่ยมันไม่สุข มันมีความทุกข์
อ๋อ
มันทุกข์แบบ ทุกข์เหมือนร่างกายจะแตกแต่ว่าทุกข์ที่ใจ ไม่ได้ทุกข์ที่ร่างกาย
ตอนนั้นตอนนั้นกำหนดยังไงที่บอกทุกข์
กำหนดลมหายใจแล้วก็ กำหนดว่าตัวเองกำลัง รู้ตัว
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
คืออย่างนี้ ตอบเลยนะ เออคืออย่างนี้ เวลากำหนดหรือไอ้กรณีที่เรา เรากำหนดอานาปานะอะไรก็แล้วแต่ เวลาสมาธิมันเกิดเนี่ยมันจะมีความมหัศจรรย์อยู่อย่างนึง จิตมันใสจิตมันสะอาดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมองอะไรชัด
มันจะมอง
โฟกัสไปที่ไหนมันเห็นชัดตรงนั้นแหละ
ไปที่ไหน
ฉะนั้นเขาต้องบอกว่าในขณะที่จิตที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ในได้สมาธิยังไม่แข็งแรงทั้งหลายเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองส่วนอื่น พอมองแล้วบางทีมันมันไปเห็นไปเห็นความจริงบางอย่างขึ้นมามันรับยาก
จริงบางอย่างขึ้นมา
ด้วยกรณีที่ว่าเวลาไปใส่ใจที่กระแสชีวิตปุ๊บเนี่ย โดยเฉพาะเราเนี่ย เคยเผชิญปัญหาอะไรมาเยอะๆทั้งหลายเหล่านี้อย่าลืมนะอานาปานสติเนี่ยเวลาเจริญไปเจริญไปจิตมันจะละเอียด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 ขึ้นมาเมื่อละเอียดขึ้นมาเบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นอะไรได้โฟกัสอะไรได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นเวลามนสิการไปที่ร่างกาย หรือไปใส่ใจที่ร่างกายเนี่ยบางทีมันจะเห็นความทุกข์ในกายนี่มันบีบคั้น ตอนนี้มีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะโยมที่ไปทำกรรมฐานทำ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 แล้วหลายที่หลายแห่งเนี่ยหนักเข้าหนักเข้าแต่นี้มันติดแล้วมันออกไม่ได้ โดยเฉพาะไปดูธาตุกรรมฐานนะ
โดยเฉพาะ
กำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยอานาปานสติไม่ใช่ธาตุกรรมฐาน แต่พอหลังจากได้สมาธิแล้วเนี่ยไปชำเลืองมองธาตุลม
ไปชำเลือง
หรือธาตุในดินหรือธาตุไฟเนี่ยธาตุลมมันจะพยุงและผลักพยุงและผลักพยุงและผลักทั่วร่างกายเต็มไปหมดธาตุไฟมันจะเย็นและร้อนเย็นและร้อนธาตุดินมันจะแข็งอ่อนหนักเบาหยาบและเกลี้ยเกลา ธาตุน้ำมันจะมีอาการไหลและเกาะกลุ่มเฉพาะดินน้ำไฟลมเนี่ยมันมีอาการของมันเต็มไปหมดตั้งสิบสองอาการใช่ไหมที่คนที่ไม่ฉลาดในเรื่องของธาตุเนี่ยเราไปชำเลืองดูปุ๊บด้วยจิตของเราเนี่ยมันแข็งมันมันใสขึ้นพอไปมนสิการถึงตัวเห็นความทุกข์หรือเห็นลมบ้างเห็นไฟบ้างเนี่ยมันผลักออกมาให้เห็นโอ้โหแต่เนี้ย แต่นี้มันก็ทุกข์สิแต่เนี้ยหนักเข้าหนักเข้าพอไปกำหนดร้อนโดยไม่รู้ตัวไอ้ความร้อนก็ปรากฏกำหนดเย็นความเย็นก็ปรากฏกำหนดหนักอาการหนักก็ปรากฏกำหนดเบาหรือแข็งหยาบหรือพยุงหรือผลักเนี่ยตอนนี้โยมเนี่ยป่วยหนักมากก็คือว่ามันมันผลักมาเนี่ยหน้าแทบจะทะลุออกมาเลยอย่างเงี้ย มาต้องให้หยุดทำกรรมฐานก็หยุดไม่ได้ ทำจนชินแปลว่ากว่าจะรู้จักอาตมาเนี่ยปาเข้าไปสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ตอนนี้มามามีปัญหามากจนต้องบอกว่า อย่าไปหาอาตมาบ่อยได้ไหมคือคนติดกรรมฐานแบบประเภทที่แก้ไม่ลงอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆแก้ไม่ลงแล้วก็ผลักออกผลักออกอาตมาต้องโอ้โหต้องให้ไปกวาดวัดบ้างอะไรบ้างคือทำไม่ห้ามทำกรรมฐานเลยเพราะว่าไปดิ่งกับมันจนเกินไปแล้วก็ ออกจากกรรมฐานไม่ได้ ที่จริงที่จริงเวลาทำอานาปานสติก็ให้อยู่กับอานาปานะไปก่อน อย่าเพึ่งอย่าเพึ่งกระโดดไปกำหนดธาตุ มีพระฝรั่งรูปหนึ่ง ไปปฏิบัติกรรมฐานมานะติดเป็นสิบปีเข้ามามาบอกโอ้แก้ไม่ได้เหตุผลที่แก้ไม่ได้ก็คือว่าแกจะป่วยตลอดหมดเลยทีนี้ร่างกายนะรวนหมดเลยที่จริงก็คือว่าแกไปดูธาตุ ด้วยการที่สมาธิถ้าสมาธิยังไม่ได้แข็งแรงแล้วไปกำหนดธาตุกรรมฐานด้วยสภาพจิตที่ไม่มั่นคงมันก็จะรวน ฉะนั้นการที่ยอมไปเห็นทุกข์เนี่ยแปลว่าตอนนั้นเนี่ยธาตุกรรมฐานมันปรากฏไม่ใช่อานาปานสติ วิธีการก็คือหยุดก่อนแล้วก็ไปกำหนดเรื่องลมอย่างเดียว กำหนดเรื่องลมให้จิตเป็นสมาธิแล้วเมื่อจิตเป็นสมาธิอย่างมั่นคงแข็งแรงได้สมตาแล้วศรัทธากับปัญญาได้ดุลยภาพ วิริยะกับสมาธิได้ดุลยภาพเป็นสมตาสติมีความมั่นคงแล้วธาตุจะไม่แปรปรวน ให้สังเกตดูไหมว่าถ้าเราไปกำหนดไอ้ตัวเห็นความทุกข์ในกายแล้วมันทนไม่ได้ มันอึดอัดมันคับข้องไปหมดมันทรมานอย่างนี้เนี่ยนะมันหลุดแล้ว กรรมฐานเนี่ย วิปัสสนาเนี่ยแปลกอยู่อย่างนะ เห็นทุกข์แต่ใจเป็นสุข เห็นทุกข์มาก แต่ใจรู้สึกเอิบอิ่มว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าจริงแท้ไม่แปรผัน มันเป็นแบบนี้ เห็นทุกข์เจียนตายเลยนะ ทั้งความเจ็บความเกิดความแก่ทั้งหลายหรือว่า ความสภาพร่างกายมันแปรปรวนขนาดไหนก็แต่จิตไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือนไม่สะทกสะท้านเลยกลับรู้สึกว่าชื่นใจอย่างยกตัวอย่างเช่นนางอัมพปาลีเนี่ย แต่ก่อนแต่บอกว่าผมของเธอเนี่ย งอนงามแต่ปัจจุบันเนี่ยล้านโล่งและก็เลี่ยนพระดำรัสของพระเจ้าจริงแท้ไม่แปรผันแต่ก่อนถันทั้งสองเนี่ยแต่งตึงงามกลมเกลี้ยงแต่ปัจจุบันเนี่ยห้อยย้อยแล้วก็ยานเหมือนกระถุงน้ำ พระเธอเห็นอย่างนี้แล้วปีติเกิด พระดำรัสของพระเจ้าจริงแท้ไม่แปรผันแต่ก่อนสรีระแข็งแรงเข้มแข็งปัจจุบันเนี่ยโค้งงอ แล้วก็เส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง ฟันก็หลุด พอเห็นความจริงอย่างนี้ปีติเธอเกิดอย่างเงี้ยวิปัสสนาญาณอย่าลืมนะเห็นทุกข์ ใจเป็นสุข เพราะมันเห็นด้วยปัญญาแต่ถ้าเห็นทุกข์ใจเป็นทุกข์แปลว่าโทมนัสเกิดโทสะมันเกิดนี่วิธีวิธีดูง่ายๆนะยิ่งเห็นทุกข์ความสุขยิ่งเกิดเพราะมันเห็นความจริงแล้วกิเลสมันละละละคนกิเลสหมดจะไม่ทุกข์ คนที่ทุกข์ใจเพราะมีกิเลส มันทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจพอไปเห็นทุกข์ทางกายแล้วปัญญายิ่งเกิดเมื่อความจริงปรากฏยิ่งเห็นความจริงพอยิ่งเห็นความจริงปีติเกิดเพราะนึกถึงพระดำรัสของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นว่าเราได้เห็นความจริงที่พระเจ้าเห็นและพระพุทธเจ้าได้สัมผัสแล้วเนี่ยก็เกิดความชื่นใจอย่างนี้เป็นต้นก็ย้ายอย่างยอม เป็นไปลักษณะแบบนั้น เอาเชิญ
ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ คือคำถามของโยมอาจจะไม่เหมือน โยมเคยฆ่าสัตว์คือหอยขม และปลา
อ๋อ
เยอะมากค่ะเมื่อ
พูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเน้นเสียง <laughs> ยอมพูดอินจนออกมาจะอินตามไปด้วย
ก็จะขอถามให้ท่านขออาจารย์โปรดเมตตาช่วยชี้แนะว่าโยมพอมีวิธีไหนบ้างคะที่จะถ่าย
คืออย่างนี้ เข้าใจได้คืออย่างนี้ หลายคนเคยทำบาปมาทั้งนั้น ยอมปีเตอร์เคยไหม เนี่ยเคยเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ต้องถามอาจารย์เบียร์เคยไหมก็ต้องเคยใช่ไหม เออเยอะยิ่งกว่าเห็นไหมอาจารย์เบียร์บอกเยอะยิ่งฉันจึงบอกว่าทุกคนเคยทำบาปมา แต่ก็อย่างนี้ยอมวิธีคิด เออบาปบาปที่เคยทำมาทั้งหมดเนี่ย ให้สมาทานอย่างที่บอกว่า บาปที่เคยทำมา ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ หรือบาปชนิดใดก็แล้วแต่ที่เคยทำแล้วให้มันเหมือนตอนนั้นเราจมอยู่ในโคลนเนี่ย จมอยู่ในโคลนตม แล้วก็เปื้อเปื้อนด้วยสิ่งสกปรกแต่ตอนนี้เราปีนออกมาจากไอ้หลุมหลุมคูดหลุมอุจจาระแล้วแล้วมาอาบน้ำล้างแล้วเนี่ยแล้วมองไปอะยอมนึกยังไง นึกยังไงมีความสุขไหมว่าตอนเนี้ย ยอมจะโดดลงไปใหม่หรือว่าจะไม่โดด ฉะนั้นก็ไม่เห็นต้องไปทุกข์เลยอะว่าเราได้พ้นจากตรงนั้นแล้ว แล้วออกจากบาปแล้วออกจากอกุศลแล้วออกจากสิ่งชั่วร้ายแล้ว แล้วก็บอกว่าต่อไปบาปชนิดนี้จะไม่ให้เกิดในกระแสชีวิตนี้อีกนับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไป พยอมพิจารณาอย่างนี้ยอมก็มีความสุข มันเหมือนอามาเคยตกลงไปในหลุมคูดเงี้ยอามาขึ้นมาล้างตัวสะอาดแล้ว จะมองได้ไม่ได้จะมองรู้สึกว่าขนลุกไปหูเราพ้นแล้ว ยอมชื่นใจไหมล่ะตอนเนี้ย นั้นมองไม่ใช่ไปมองไม่ยอมไป ถ้ายอมไปมองเราไม่น่าไปฆ่าสัตว์เลยเราไม่น่าไปลักทรัพย์เลยเราไม่น่าไปประพฤติผิดในกามเลยแหมไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอย่างนี้เรียกกลับไปทำใหม่ เหมือนยอมกลับไปโดดลงในหลุมใหม่อะแล้วก็ปีนขึ้นมาล้างก็โดดลงไปอีกเงี้ยไปโดดไปทำไม ทุกครั้งที่ยอมคิดเนี่ยแล้วก็ไป ไปทำให้จิตเปื้อเปื้อนเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกกระโดดลงไปในหลุมใหม่ ฉะนั้นหยุดเลยบอกว่าให้ชื่นใจว่าเราจะไม่ประทุษร้ายตัวเองอีก แม้ความคิดก็จะไม่ประทุษร้ายตัวเองบางคนชอบประทุษร้ายตัวเองด้านความคิดทั้งๆที่ออกมาแล้วก็กลับไปประทุษร้าย มันเป็นอาการซาดิสอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่ชอบประทุษร้ายความเองทางด้านความคิดใช่ไหมเคยเป็นไหม นั่นแหละหยุดแล้วจะหยุดได้แล้วแต่เนี้ยหยุดไหมแบบเนี้ย
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อ้าวโอเค เดี๋ยวมาจะเดินทางไปอินเดียวันที่สิบเอ็ด เนี่ย คณะที่จะไปกันเนี่ยผลปรากฏว่า วีซ่าเขาออกกันได้หมดเลยเหลืออาตมาอยู่องค์เดียว ยกไม่ว่าสุดยอดเลยคนเขาเดือดร้อนกัน เออแปลกมากนะ ไม่ออก แล้วก็ คนเขาจะไปกันเขาก็เดือดร้อนกันเนี่ย
คนเข้าไปไป
หัวไม่ไปแต่นี้ ลำบากเลยเอาเชิญ
ลุงขอสอบถามนะคะเวลาลุง นั่งสมาธิแบบสมถะค่ะ มันจะ หาวน้ำหูน้ำตาไหลบ่อยมากแต่ถ้านั่งสมาธิแบบวิปัสสนาเดินจงกรมเนี่ยจะไม่มีอาการนี้เลย
เข้าใจแล้วไม่ต้องถามต่อไม่ต้องถามต่อก็รู้มาจากอะไร
เข้าใจแล้ว ไม่ต้องถามต่อว่าลูกมาจากอะไร
ให้ตอบเลยไหม
ไม่ตอบเลยนะ
หรือจะพูดอีกหรือจะถามอีก
หรือจะพูดอีกหรือจะถามอีก
โยมจะตอบว่าจะต้องทำอย่างไรหรือแก้ไขให้เกิด
อ๋อคืออย่างนี้
อ๋อคืออย่างนี้
อาการที่โยมเป็นน่ะเขาเรียกวันจกธรรม
อาการที่โยมเป็นเนี่ยเขาเรียกวันจะกัด
คือถีนมิทะกับไอตัว
คือถีนมิทะ
ไอตัวอุทจักกุกุจจะ
ไอตัวอุทยาอุปจาร
คือเวลาโยมทำวิปัสสนาจริงๆไม่ได้เป็นวิปัสสนาหรอกแต่เป็นความฟุ้งซ่าน
คือเวลา ทำวิปัสสนาจริงๆไม่ได้เป็นวิปัสสนา